อ่ะกด
พร้อมครับ
ค่ะพี่นอทคะพูดถึงการมาปราศรัยรอบนี้ครั้งแรกเลยเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็บอกเลยว่าไม่พร้อมครับ เป็นครั้งแรกของชีวิตนักการเมืองเลย แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยมันเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำเพื่อใคร เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ค่ะวันนี้เรามีการมีการเปิดตัวโฆษกและมีนโยบายอะไรบ้างคะที่จะมานำเสนอมาปราศรัยวันนี้ค่ะ
ก็น่าจะเป็นทุกนโยบายครับ ทุกนโยบายที่เราประกาศไปแล้วก็จะมีเช่น นโยบายหวยโอกาส ธนาคารโอกาส นโยบายออนไลน์กระจายโอกาส แล้วก็นโยบายดูแลคนหาเช้ากินค่ำรวมถึงรวมถึงนโยบายนโยบายย่อยอื่นๆครับ
แล้วอย่างไฮไลท์บนเวทีวันนี้เราปราศรัยครั้งแรกเนี่ยจะมีอะไรบ้างอะพี่
ก็น่าจะเป็นเรื่องของไรเดอร์เพราะว่าเราลงพื้นที่คุยกับไรเดอร์มาแล้วทั้งอาทิตย์นี้เลย เพราะว่าเขาได้รับความเดือดร้อน
อืม
อ่าครั้งนี้คงจะเน้นเรื่องนั้นครับ
อืมอย่างตลอดทางที่ผ่านมาวันนี้พี่ขับมอเตอร์ไซค์มาเนาะก็มีแวะเวียนคุยกับไรเดอร์บ้างเขาฝากฝังหรือว่าเขาสะท้อนปัญหายังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ที่ที่มีเลยก็ที่ปาดหน้าเลยนะปาดหน้าแล้วก็มาคุยเลยอ่ะก็คือเรื่องของอ่าที่วินกับ โบ๊ทเขาเป็นตัวแทนของโบ๊ทเขาบอกว่ามันมีปัญหาการเรื่องขนส่งทางบกเรื่องป้ายอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอยากให้เข้ามาเคลียร์ไม่อยากจะทะเลาะกันอีก
อืม เหมือนทำงานทับทับพื้นที่กันทับซ้อนกัน
ใช่ที่ตีกันบ่อยๆนี่แหละครับ
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องค่ารอบที่เขาอยากได้ค่ารอบสตาร์ทที่สี่สิบเป็นไปได้ไหม
อืม อืม
เหมือนแท็กซี่มิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้เราจะหาแนวทางช่วยเหลือเขายังไงอะพี่
เราคงไปบังคับบริษัทเอกชนไม่ได้นะแต่ว่าเราก็คงจะเข้าไปเจรจา
อืม
ขั้นแรกแล้วก็ขั้นที่สองสิ่งที่ผมว่าน่าจะน่าจะทำได้ก็คือนำไรเดอร์พวกนี้ให้เข้าระบบเป็นแรงงาน
อืม
แล้วก็คุ้มครองด้วยกฎหมายแรงงาน
อืม
จัดให้มีประกันสังคมจัดให้มีสินเชื่อซื้อรถมอเตอร์ไซค์ที่ราคาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ก็จะมีการเปิดตัวสสแต่ละของเรามีทั้งหมดกี่คนนะคะพี่
มีสสเขตสิบแปดครับแล้วก็มีปาร์ตี้ลิสต์สิบสามคนครับ
อืมเพราะวันนี้ก็เปิดตัวเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกแต่ว่าก็ก็มาไม่ครบหลายๆท่านก็ติดภารกิจครับ
อืม อืม เราอยากฝากความมั่นใจให้ประชาชนยังไงบ้าง
ก็อยากให้มั่นใจว่าเราทั้งพรรคเปลี่ยนเนี่ยเป็นคนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้วก็ขยัน
อืม
แล้วก็รับปากทำในสิ่งที่พูด
อืม
ลองอะไรใหม่ๆดูบ้างครับ
อืมส่วนตัวเดี๋ยวก็อ่าหนูอีกสักยี่สิบกว่าวันน้องก็ใกล้แล้วเงี้ยจะกังวลเรื่องอะไรไหม
ครับ กังวลว่าแรงจะไม่พอนะเวลาน้อยไปหน่อย อยากได้เวลามากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรครับก็ลุยเต็มที่เรายังเหลือลุยอีกประมาณสักยี่สิบจังหวัดได้หลังจากนี้
อืม อืม
ครับ
ค่ะอย่างอย่างเราอะค่ะพอมีอ่าสสที่จำนวนก็คิดว่าน่าจะน้อยกว่าพรรคอื่นๆเรามีกังวลเรื่องนี้ด้วยไหม
ไม่กังวลครับไม่กังวลเราทำเต็มที่ที่สุดอยู่แล้วครับเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้สามล้านเสียงครับผมสามล้านเสียงก็สักเจ็ดคน ก็น่าจะมีสสสอบตกของเราบ้าง
สุดท้ายพี่นอท
ครับ
เชิญเชิญให้น้องน้องน้อง
อ่าครับก็อยากจะฝากทุกท่านนะให้โอกาสพรรคเปลี่ยนนะพรรคเปลี่ยนคือพรรคของคนที่เข้าใจปัญหานะครับไม่เคยจนไม่รู้หรอกนะก็คือเราเข้าใจปัญหาที่พวกท่านเจอดีเพราะฉะนั้นขอโอกาสเราเข้าไปแก้นะปัญหาที่ไม่มีใครเคยแก้เราจะแก้ให้ฝากด้วยครับพรรคเปลี่ยนนะบัตรสีเขียวเบอร์ยี่สิบครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงเนาะวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่จะมีเข้าไปฟัง
ครับ แปด
เอาแปด
ครับ
ตรงนี้เรากังวลไหม
ไม่กังวลครับทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องของคดีความทั้งหมดเราไม่กังวลอยู่แล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า คดีมันเป็นยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือพนักงานสอบสวนเนี่ยมันมีเส้นทางเชื่อมกันเฉยๆแต่ พนักงานสอบสวนเขาไม่ได้มีสิทธิ์พิสูจน์เจตนาเขาแค่รวบรวมพยานหลักฐานส่งศาลให้ศาลพิสูจน์เจตนาว่าผิดหรือไม่
แต่มันจะกระแบบกระทบกับ ฐานคะแนนเรา
ผลคะแนนไหมครับ
เสียความเชื่อมั่นอะไรเงี้ย
คิด คิดว่าคิดคิดว่าคนที่เลือกเราเขาจะเข้าใจว่าเรากำลังโดนรังแกอยู่ทุกคนน่าจะทราบนะครับว่าผมโดนกระหน่ำมา หกเจ็ด เดือนไม่ใช่คนธรรมดาแน่ครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ใครโดนแบบผมอีกก็ต้องเลือกผมเข้าไปล่ะครับเพราะผมจะต่อสู้พวกท่านเอง
พี่นอทครับในฐานะที่เราเป็นพรรคเล็กอยากบอกเลยกับคนดูครับในฐานะพรรคเล็กเรามีจุดเด่นอะไรที่เหนือกว่าพรรคใหญ่
ครับ เรามองปัญหาที่พรรคใหญ่ไม่มองดีกว่า เราผมผมเข้าใจปัญหาไรเดอร์เข้าใจปัญหาคนหาเช้ากินค่ำเข้าใจปัญหาพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีเงินทุนเข้าใจปัญหาเงินกู้หมวกกันน็อกเข้าใจปัญหา sex worker sex creator เข้าใจปัญหาทุกอย่างที่พรรคใหญ่เขาไม่ได้สัมผัสเพราะว่าเราเติบโตมาจากจุดนั้นเรารู้ว่า ยี่สิบ ปีที่เราผ่านมาเราขาดอะไรและจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่น็อต
อ่ะให้ก่อน หนึ่งสองสอง พี่น็อตขอกล้องนี้เลยฮะพร้อมนะฮะไปฮะ โค้ดเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนท่าได้เลยครับพี่ ขอบคุณมากครับ ครับ
ครั้งแรกของเขาจริงๆนะ ปกติไม่เคยถามมึงจะไหวไหมไหวดิเหมือนที่ไลฟ์สดไงแต่คือคนฟัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ ตอนนี้อีจันอยู่ที่สเตเดียมวันค่ะ วันนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยมีปราศัยครั้งใหญ่ของพรรคเปลี่ยนนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยค่ะทาง คุณนอทนะคะ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็นครั้งแรกของการที่จะก้าวเข้าสู่นักการเมืองค่ะ วันนี้เนี่ยก็จะมีการมาพูดถึงนโยบายต่างๆนะคะที่ที่ได้มีการคิดกัน จุดเด่นของวันนี้เนี่ยก็จะพูดเรื่องของไรเดอร์นะคะ หลังจากที่ได้มีการลงพื้นที่ไปพูดคุยแล้วก็ หลังจากที่ได้เจอปัญหาวันนี้พี่นอทเนี่ยก็ได้มีการขับรถคุณนอทได้มีการขับรถมอเตอร์ไซค์มามาปราศัยนะคะแต่ระหว่างทางที่ได้มีการขับรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยก็มีไรเดอร์นะคะปาดหน้าเข้ามาคุยเลยว่าอยากให้ช่วยในเรื่องของการขนส่งแล้วก็มีปัญหากันระหว่างบริษัทเอกชนนะคะแล้วก็อยากได้ค่ารอบเนี่ยเริ่มต้นที่สี่สิบ สี่สิบบาทเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมแล้วก็จะให้ช่วยหาทางออกนะคะของปัญหาไรเดอร์ต่างๆนะคะณตอนนี้เนี่ยทางคุณนอทเองก็บอกว่าอยากจะให้มั่นใจของอยากให้มั่นใจพรรคเปลี่ยนนะคะเพราะว่าพรรคเปลี่ยนเนี่ยจะตั้งใจทำงานแล้วก็รับปากในสิ่งที่ทำแล้วก็สิ่งที่พูดอยากให้ลองอะไรใหม่ๆนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังฝากบอกนี้นะคะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยให้โอกาสพรรคเปลี่ยนคือพรรคของคนที่เข้าใจปัญหานะคะปัญหาที่ หลายคนอาจจะไม่เคยได้รับการแก้ไขนะคะพรรคเปลี่ยนเนี่ยก็จะเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยค่ะสักประมาณสองทุ่มเดี๋ยวรอฟังการปราศัยนะคะจาก คุณนอทหัวหน้าพรรคเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเราไปรอฟังพร้อมกันค่ะวันนี้เนี่ยก็จะมาใน หัวข้อถึงเวลาเปลี่ยนแปดปีต้องดีกว่าเดิมค่ะเดี๋ยวสองทุ่มจันจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ฟังนะคะเดี๋ยวเรามารอฟังนโยบายรอฟังความคิดเห็นของพรรคเปลี่ยนไปพร้อมๆกันค่ะ